ซาร่าคาซิงกินี่ได้โพสต์ข้อความขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ได้รับหลังไมค์ พิรัชต์ออกมาแถลงเพื่อเปิดใจถึงการร้องต่อศาลขอสิทธิปกครองบุตรว่าขอบคุณทุกคนที่ยังเชื่อใจและให้กำลังใจซาร่าอาจไม่ได้ตอบหรือรับสายเพื่อนๆขอบคุณจากใจจริงโดยก่อนหน้านี้ซาร่าได้ไปออกรายการรายการหนึ่งและได้พูดถึงข้อเรียกร้องหลังขออำนาจปกครองลูกร่วมกับไมค์โดยมีข้อเรียกร้องหกข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง ขอให้ไมค์ชำระค่าเล่าเรียนที่โรงเรียนนานาชาติจังหวัดภูเก็ตและจ่ายเงินค่าเล่าเรียนในอนาคตจนจบปริญญาเอก สอง ค่าคนขับรถและพี่เลี้ยงจนกว่าจะช่วยเหลือตัวเองได้ สาม ขอเพิ่มจาก สามหมื่น บาทเป็น ห้าหมื่น บาทจนกว่าบุตรจะมีรายได้เพียงพอและหาเลี้ยงตัวเองได้ สี่ ซื้อคอนโดหรือบ้านที่กรุงเทพให้ลูก ห้า ห้ามนำบุตรไปหารายได้ หก หากผู้ร้องนำบุตรไปหารายได้ถือว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อผู้ค้าน ผู้ค้านมีสิทธิ์จะกีดกันไม่ให้เจอลูกจนกว่าจะสำนึกผิด ด้านไมค์ พิรัชต์เองก็มีการโพสต์ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างในวันที่มืดที่สุด ทั้งนี้หลังจากมีการให้สัมภาษณ์เปิดใจเสร็จก็ทำเอาไมค์กั้นน้ำตาไม่อยู่ โดยหนุ่มกรรชัยพิธีกรรายการก็ได้เข้ากอดเพื่อให้กำลังใจ ด้านพี่ชายของไมค์กอล์ฟพิชยะก็ได้รีบเข้ามาหาน้องชาย และทั้งคู่ก็ร้องไห้พร้อมกัน โดยกอล์ฟได้บอกน้องชายว่าเข้มแข็งมามากแล้ว อ่อนแอบ้างก็ได้ จนเกิดเป็นภาพความประทับใจของสองพี่น้อง โดยกอล์ฟได้โพสต์คลิปดังกล่าวและข้อความในทวิตเตอร์ว่ารักไมค์ขอให้เข้มแข็ง น้องของตนเองไม่ใช่คนที่เสียน้ำตาง่ายๆ ยากมากในชีวิตที่จะเห็นเขาเป็นแบบนี้ แทบไม่เคยเลย พอยิ่งโตยิ่งไม่เคยเห็น มันบีบใจมาก หยุดทำร้ายคนคนหนึ่งที่พยายามทำเพื่อลูก อย่าให้ร่างสองของตนเองออก
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามทางช่องทางอื่นๆที่ง่ายมากๆ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ